ว่าไงนะ หนูไม่อยากเจอคุณจิ๊บไปเลย
ใช่แล้วแต่หนูอยากให้ครูจิ๊บไปสอนบอสซี่เหมือนเดิมอะ
ว้ายทำไมล่ะ
แต่หนูไม่อยากร้องไห้ค่ะ
ฮะ
ไม่ไม่อยาก
โอ้ยบ่ายร้องไห้เลยเหรอเดี๋ยวดูดิร้องไห้ทำไม
ไม่อยากจากครูจิ๊บไปค่ะ
ฮะ รอ โอ้ไม่ต้องร้อง มากอดกันกอดกันไอ้ดูดิ ร้องไห้เลยนะสงสาร อ่าไปไปฮะทำไมอ่ะ นะ
ได้ดูโทรทัศน์ด้วย
เออ เอาไว้ปีหน้านะลูกนะ ครับ อะไรนะหนูอยากอยู่กับครู โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวปีหน้าค่อยอยู่เนาะ รอ
ครูจิ๊บหนูอยาก
ว่าไง ดูร้องไห้ปลอมเนี่ยคนร้องไห้ปลอม นี่ก็ร้องไห้ร้องไห้ปลอม อ่ะฮะ
ครับผมร้องไห้
อืม ไม่ได้เรียนกับคุณครูแล้ว
เดี๋ยวรอปีหน้า
เออ ไว้ปีหน้าปีหน้าเนาะเออเออ
อยากอยู่กับครูจิ๊บครับ
ทำไมครับอืม
อยากเรียนคอมครับ
<laughs> พวกเธอไม่ได้รักครูพวกเธอรักคอมพิวเตอร์
รักคอมพิวเตอร์ค่ะ
รักคอมพิวเตอร์เหรอ ไม่รักครูเหรอ
จิ๊บด้วย
รักครูเปล่า โอ้กอดกันหน่อยกอดกันหน่อย อืมฮะเอาไปด้วยลูกบันทึกความดีเอาไปด้วย
นู่นแต่ก็เขาอย่างนี้แล้วทำไมไปไหนล่ะ
ไหนดูหน้าดิ ดูหน้าดิ เด็กขี้เกาะ เออ
บวมครับ
อะไร
ชนค่ะ
เออ
อะไรอะคืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่บอกค่ะ
นี่ ถุงเขียว ถุงเขียว
คุณลองเปิดดูสิคะ
ต้องเปิดดู
แกะเลยครับ แกะเลย
โอ้โหเอาเอาเอาหยิบออกมาดูหน่อย
เต็มเลยค่ะ มันคืออะอย่างก็บ่ฮู้ครับ
พี่นายจะบอกค่ะ
โอ้ มันคือเหรียญ
มือเลยนะครู
โปรยทาน ใครพับ ใครพับ รอ
แต่อันเนี้ยหนูพัดถึงเที่ยงคืนอะ
โอ้โห
ฮะตอนนี้จิ๊บ
อันนี้ถุงเขียวนี่ให้ครูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค โอเคอะครูเก็บไว้ครูเก็บไว้
ไหนอะจิ๊บขาได้
นี่เด็กหญิงไพ่ทำมาให้
หน้ายิ้มมันน่ารักจะตายแล้วนะคุณมันรจนามากกว่า
นี่
ค่ะหนูมีจดหมายให้
หนูไม่มีแขน
อ่าทับหัว ไหน โอ้หนูอะไรอ่ะ มากมากเลย
เอ้ย
เออเสียใจมากมากเลยทำไมนะ
อะไรอะ
หนูรักครูจิ๊บนะคะ
เสียใจมาก
รักมากมากๆอื
ๆ เลยค่ะ
ม
หนูรักคุณจิ๊บนะคะ
นี่เจ้าของจดหมายอืมอันนำไปน้ำไปแจก
คุณจิ๊บ กูไข่ยิ้ม
รอดคนละอัน เออ ยิ้มกับปัน
ยิ้มเดี๋ยวเองแจกรอดแล้วเดี๋ยวเรา
อ่ะอ่ะอ่ะอร่อยไหมโอ้อร่อยไหม
อร่อยครับ
เออ อร่อยไหมคะ เออ
เอาคุณจิ๊บ
ได้น้ำอะไรช่วยดูหน่อยเร็ว โอ้ อร่อยไหมคะ อ่ะอ้วนไปไหวไหมครับอ่ะไปไปอ๋อค่ะอ๋อไปไปไปอ๋อ